อ่าสวัสดีครับ แฟน The Lord of the Rings Online อ่าสำหรับคลิปนี้จะมาทำ quest ในบ้านผีสิงของบิลโบนะ ก็เท่าที่จับเวลาก็ประมาณ สิบห้า นาทีอ่ะ เดี๋ยวลองจับเวลาดูว่า
Stay and have some tea.
ใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วเราเริ่มคล่องแล้ว ก็ไล่รับไป quest ไล่ไปเลย
Hello there. Might I speak with you a moment?
quest riddle ตรงนี้จะมีทั้งหมด แปด quest แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่ออีก สอง quest ที่อีก map หนึ่งจะได้ครบ สิบ quest พอดีตามตาม quest ของมันที่มันเขียนนะ สิบ quest นี่ riddle ให้หยิบสีขาวกันนะ ไว้ไว้ LOTRO จะเป็นเกราะ เป็นเกราะก็จะวิ่งแบบ ไม่โดนอะไรเลยนะ ดีมาก ไม่มีอะไรขัดขวางเราได้ครับ ถ้าเราได้เกราะ อันนี้ให้เลือกสีน้ำเงิน ขาวน้ำเงิน นี่ครับ แล้วก็วิ่งแบบสบายใจครับ ไม่มีอะไรขัดขวางเรา อันนี้ให้เลือกสีส้ม ปึ๊บ วิ่งแบบชิลๆไป อันนี้ให้เลือกสีน้ำเงิน ปึ๊บ อย่างไว นาทีเดียวเอง วิอ้าวประตูปิดพอดีเลย ก็ประมาณนาทีหนึ่งก็เสร็จแล้ว <laughs> วันแรกวิ่งตั้งนาน วันแรกหมดเวลาด้วยซ้ำ เออจะเล่น คล่องๆกันเนี่ย นาทีหนึ่งก็เสร็จแล้วไอ้ quest riddle ง่ายๆ แล้วก็รับ quest ที่สอง
Good day. Stay and have some tea.
quest ที่สองละ เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ หนึ่ง หนึ่งทับสิบ quest ที่สองก็จัดไปครับ quest ที่สองมันจะมี item จริงกับ item หลอก แต่เราจำตำแหน่ง item item จริงได้ละ มันจะมีอันหลอกอันจริงนะ เราจำมันจริงได้หมดละ มันก็จะรอบเดียวผ่าน ห้องนี้จะยุ่งยุ่งหน่อยห้องนี้ แมงมุมมันจะเดี๋ยวมันก็จะชักใยลงมาใส่เรา ป่วนห้องนี้ป่วนสุดละ นี่อันนี้ของจริงครับ อุ้ยเนี่ยโดนละ มันก็ติดอันนี้นิดหน่อย ติดดีเลย์นิดนึง ห้องนี้จบ ต่อไปห้องนี้ห้องนี้อยู่ทางขวา ห้องนี้อยู่นี้ แม่นยำ เสร็จ เสร็จเสร็จเสร็จ ห้องนี้ครับ เบสเมนต์ อยู่นี้ ห้องนี้วิ่งง่ายสุดแล้วห้องนี้เอาจริงวิ่งง่ายสุด เห็นจะ คุกๆหน่อยแต่มันวิ่งง่ายมากนะห้องนี้ เสร็จแล้ว ปึ๊บ quest ที่สอง ก็ได้ quest ละสามเหรียญสาม
A lovely day, isn't it?
เหรียญ
Hello there. Might I speak with you a moment?
ไป quest ที่สาม ประตูเดี๋ยวก่อนโอ้เข้าทัน ชึบ ฟึบมา โคตรคล่อง ห้องนี้ห้องนี้แม่งป่วนสุด ห้องนี้ต้องวิ่งแบบชั้นเชิงนิดนึงครับป่วนมาก เปิดประตูเดี๋ยวพี่ ทั้งปีเลยโดนทุกที ตรงนี้ไม่รู้ทำไงให้มันไม่โดนนะโดนทุกทีเลย เอาให้โดนอันนี้ เหมือนมันจะเป็นจังหวะมากมากกว่าเป็นแบบบางทีมันจะแบบถ้าคนมันไปแล้วมันก็จะอาจจะ ไม่ติดหรือยังไงไม่รู้ อันนี้แม่ง อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันชอบมาติดตรงแมงมุมอะไร ถือว่ายากสุดห้องแมงมุม ห้องอื่นก็ หมูหมูครับ บ้านผีสิงของบิลโบ มันมันเปลี่ยนบ้านตัวเองให้เป็นบ้านผีสิงเนี่ยบิลโบเนี่ย ถ้าดูในหนังก็นั่นแหละตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งบ้านมันใน The Hobbit นะ ตัวนี้แหละเป็นตำแหน่งบ้านมันนั่นเองแบ็กเอ็น ถือว่าใหญ่สุดละบ้านบิลโบเนี่ย quest อะไรวะเออนี่ อ่า อันนี้ก็ quest เดียวกันนะทำสองรอบแต่ว่า
How do you do?
ไอ้รอบแรกมันยากกว่ารอบแรกมันเป็น
Good day.
challenge เวลา
Might I have a word with you?
รอบสองเวลามันให้ยี่สิบนาทีเลย คือทันแน่ๆรอบเนี้ย ก็คือเหมือน quest เมื่อกี้เป๊ะแต่ว่าเวลามันเยอะกว่าเหรียญก็ได้เท่ากัน ก็คือง่ายนั่นเองเป็นโหมดง่าย แต่รางวัลได้เท่ากัน โดนไหมไม่โดนนะ ขาเข้าไม่ค่อยโดนไอ้ขาออกโดนทุกที <laughs> มุมไหนก็โดนขาออกเนี่ยจะเอามุมขวามุมซ้ายแม่งโดนหมดเลย เราวิ่งออกทางซ้ายโดนนะเราลองวิ่ง ขวาบ้าง โดนอีกดีอ่ะแม่ง ไม่รอด ไป คีปปิ้ง คีปปิ้งนี่ก็ถ้าถ้าเป็นอ่าเนี่ย quest เนี่ยวิ่งง่ายมากเพราะมันวิ่งเข้ามาปุ๊บเก็บแล้วเข้าเลย quest ตรงมาก แต่ถ้า quest อื่นอาจจะยากอาจจะวิ่งต้องวิ่งไปฝั่ง เวลาเหลือเพียบเลย แต่ว่านี้อย่าเพิ่งออกครับเรา เราไปเก็บกล่องพิเศษก่อน กล่องพิเศษมันอยู่นี้อ่านี่เป็นห้องข้างบนของบิลโบ เมื่อกี้ใต้ดินอันนี้เป็นห้องข้างบน อ่า คือห้องแม่งมีสองมีแบบเหมือนห้องแบบฮอบบิทแต่แต่เป็นสองชั้นอ่ะ <laughs> ปกติฮอบบิทมันมีชั้นเดียวนี้บ้านบิลโบมีสองชั้นแล้วมีชั้นใต้ดินอะไรด้วยของมัน ก็วิ่งกลับทางเดิม ส่วน ไอ้ฮาโลวีนนี่รู้สึกมันจะมี เนี่ยมีแค่ช่วงนี้แหละมั้งช่วงไอ้ฤดูใบไม้ร่วงนี่แหละก็เดือนตุลาพอดีฮาโลวีน มันก็จะเป็นอันเนี้ยบ้านผีสิงจะมาช่วงเนี้ย
Good day.
เฮ้ยเดี๋ยวรับ quest ก่อนลืม
Could I take a moment of your time?
อ่าอันนี้ quest ที่ห้าแล้วเป็น quest ช่วยเหลือฮอบบิท ฮอบบิทผู้หวาดกลัว นี่แคร์ แคร์ฮอบบิท
Dear me, what do you want?
ก็จะมีหกตัวนะมีเอ่อเปิดประตูนี่มา หกตัวครับ ห้องนี้จะมีสามตัว
Good day.
ชั้นชั้นแรกเนี่ยจะมีสามตัว เราเก็บให้ครบ ตัวหนึ่งครบ ละ
It's been a foul day, it has.
เราไปห้องที่สอง ห้องที่สองมีตัวหนึ่ง ห้องนี้ก็เล็กๆวิ่งง่ายห้องนี้เล็กๆมีห้องเดียวมันไม่มีอะไรซับซ้อน
Mercy me!
ส่วนแมงมุมเนี่ยจะกวนๆหน่อย อย่ามาให้โดยละ ห้องแมงมุมก็มีหนึ่งตัวครับนี่อยู่นี่เอง
How do you do?
เอาปิดผู้หวาดกลัว แล้วก็ ห้องคีปปิ้งอันนี้ไม่มีอันนี้ลงไปเลย แล้วก็ห้องนี้มีตัวหนึ่ง ปึ๊บนี่ไง
Goodness.
แค่นี้เอง เสร็จแล้ว ฮอบบิทผู้หวาดกลัวครับ ห้องใต้ดินไป ปึ๊บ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  เร็วจีอ่ะ ส่วนอ่า
How do you do?
ส่วนพวกนี้ กล่องมันจะมี
Hello there.
เวลาอยู่นะเนี้ย
Might I speak with you a moment?
ก็ดูเวลาเอาครับจะมีเวลาเขียนอยู่ว่าอีกกี่นาทีกล่อง reset แต่มันจะมีกล่องพิเศษก็คือไอ้ Treasure Secret Treasure อะ Secret Treasure นี่จะ reset หนึ่งวันเลยนะเพราะว่าของรางวัลมันดีที่อยู่ชั้นใต้ดิน เดี๋ยวเราจะ พาไปดู Secret Treasure แล้วกัน อ่านี่ ไป เปิดประตูเลยพี่อ่า ไป ปึ๊บ เรียบร้อย quest ที่หกเสร็จแล้ว quest ที่หกเสร็จ
A lovely day, isn't it?
quest ที่เจ็ด
Good day. Might I have a word with you?
เจ็ด quest ที่เจ็ดอยู่ห้องนี้ ปึ๊บ โดนอีกแล้ว เดี๋ยวจะมี Secret Treasure อันนี้แหละอันนี้ของดีสุดละแต่อยู่ชั้นใต้ดิน อ้าวไม่มีคนวิ่งตัดหน้าเราซะงั้น มีคนทำ quest ตัดหน้าเราไม่ ผมเนี่ยฆ่ามันครับ นี่ไง ตัวมนุษย์มนุษย์หมี เนี่ยอันนี้เป็น Secret Treasure นะเข้าไปเลย เปิดตรงนี้แต่ว่าเราเปิดไปแล้ว เปิดได้รอบเดียวเปิดไปแล้วติด cooldown อยู่สิบสองชั่วโมง ก็คือยังใช้ไม่ได้ เปิดได้วันละครั้ง ยี่สิบสี่ชั่วโมง cooldown นี่ ปั๊บ quest สุดท้าย quest ที่แปดของ บ้านผีสิง Haunted Burrow
Good day. Good day.
นี่ quest ที่
Might I have a word with you?
แปดแล้วล่ะสุดท้ายครับ สุดท้ายเข้าห้องนี้เลยทางลัด Keeping Wing แวบเลี้ยวมากดเทียนดอกหนึ่ง ชวบ เฮ้ยตัวนี้ไม่กด ปังอ่า เสร็จ เฮ้ยประตูชอบปิดจังเลย ส่วนในกล่องเมื่อกี้ Secret Treasure มันก็จะมีของดีคือเป็นเป็นม้ากระดูกสีแดงรู้สึกจะเป็นอย่างนั้น ม้าลายกระดูกสีแดงความเร็วสองร้อยอ่าเลือดสองร้อยห้าสิบความเร็ว หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเร็วสุดในในม้า ม้าแบบปกติอ่ะ เนี่ยเสร็จละแปด quest ครับแปด quest ใช้เวลาไปประมาณสิบสามนาทีนะสิบสามนาทีครึ่งสามนาทีเมื่อกี้เรา คุยตอนแรกนิดนึง ประมาณสิบสามนาทีสอง quest เรามาเก็บจากไอ้นี้ วิสมีด ก็เลือก quest ง่ายๆครับ สอง quest เอาง่ายๆ จะได้ครบสิบ quest ส่วนนี้กวางก็เนี่ยไปแลกมาอันนี้เป็น กวางในกิจกรรมนี้แหละ ใช้เท่าไหร่วะหกสิบเหรียญ มันมีสัตว์ขี่สองตัว เสร็จแล้วนี้ปั๊บ quest นี้ง่าย quest นี้ให้มา คุยกับฮอบบิท แล้วก็ quest นี้ง่ายครับสอง quest เนี่ย เอออันนี้ได้นี้
Hello there.
ด้วยนะ
Might I speak with you a moment?
ได้ virtue ด้วย โอเคนี่ เนี่ยง่ายมากเดี๋ยวก็ไปตีเนี่ย ปักอ่า แล้วก็ดูเนี่ยดูใน minimap มันจะมี ตำแหน่งของไอ้ตัวนี้อยู่ ปั๊บ ปั๊บตัวนี้ก็ตีเข้าไป ปัก อย่าง ปั๊บ นี่ ตี เข้าไป ปัก ฮอบบิท ฮอบบิท สองตัว หมดยังไปละอันนี้เกิดไวมากตีหัวกอบบิน มันก็จะเป็นหัวแบบเหมือนเอาอะไรมาแกะฟักทองอ่ะ โอเคขาดอีก สองตัวอีกหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่ง นี่ครบละ ขาดตีหัวกอบบิน ครบละเนี่ย เยี่ยมครับเนี่ยเสร็จละ สิบ quest ประมาณสิบ สิบห้าสิบหกนาทีเอง สิบ quest เลยนะ โคตรไว ก็อีก quest นึงส่งตรงนี้ สิบ quest ไง นี่ได้นี้ด้วย
How do you do?
เรียบร้อยแล้วล่ะนี่ตรงนี้ต่อครับอันนี้เป็น quest รวม
Good day.
พอเราเสร็จสิบ quest ก็มาส่งนี่ เป็นหมดละ
What can I do for you this fine day?
อันนี้มีอยู่อ่า แปดสิบกว่าเหรียญก็แลกตัวเนี้ยแลกม้าเนี่ยคือที่ที่หน้าแรกคืออันเนี้ยม้าตัวนี้หน้าแรกมันจะมีม้าสองตัวคือตัวนี้ติ ออทัมเศษ หกสิบเหรียญเดียวแรกเลยก็ได้ปึ๊บ แล้วก็ อย่างที่สองก็คือ อันนี้ ตัวนี้หน้าหน้าแรกก่อนเพราะว่ามันเป็นกวางตัวนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เราแลกไปแล้วเราก็แลกตัวนี้ อันที่สามก็คืออันนี้ครับอีโมบู อีโมบูอยู่หน้าหน้าที่แปด อีโมบูก็หน้าแรกเราแลกไปแล้วล่ะ อีโมบูมีแค่ช่วง Fall Festival นะคือช่วงนี้นี่เหลือยี่สิบสามเหรียญ โอเคก็จบแล้วครับ พอเราได้มาแล้วก็ กดสัตว์ขี่มาขี่อะไร บางทีมันจะได้ดีดออกมานะกดพอได้ตัวใหม่มาก็กดขี่รอบรอบหนึ่งก่อนเลย อันนี้มันมันไม่มีดีดอะไรให้เรา โอเคครับก็จบแค่นี้ประมาณ สิบเจ็ดนาทีจบละ